รอยยิ้มไม่จำเป็นต้องซื้อหา รอยยิ้มไม่จำเป็นต้องขวนขวาย รอยยิ้มท่านสร้างขึ้นมาเองได้มากมาย รอยยิ้มให้แล้วเบิกบานกาย เบิกบานใจ สวัสดี the people ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ ปี 2567 นะครับ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะตัวแอดมินเองนะครับ ในปลายปี 2566 นะครับ แม่บ้านก็ได้จากไปแม่ใหญ่ขาวนะครับ ซึ่งชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปนะครับแอดมินก็ยังสนุกกับงานประจำที่ทำแล้วก็สนุกกับงานอดิเรก ไม่ว่าจะเป็นเพจ CHANGOK TOUR ONLINE YouTube ชะโงกทัวร์ออนไลน์ รวมถึงกลุ่ม นะครับ เราเป็นช่างรักโลกทุกคัน CHANGOK TOUR ONLINE แล้วก็โดยเฉพาะที่ขาดไม่ได้เลยคือกลุ่มสมาชิกซึ่งเป็นกลุ่มมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ เดือนละ100กว่าบาทนะครับ มีอยู่ประมาณ 24 ท่านที่คอย support สนับสนุน อยู่เสมอมานะครับ ประมาณนั้นซึ่ง ก็จะมีกิจกรรมไปท่องเที่ยวพิเศษพิเศษกับกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่ม นัดแนะกันซึ่งจะทราบหรือจะรู้ก่อนใครๆเลยแหละว่าแอดมินจะจัดกิจกรรมช่วงไหนอะไรยังไงกลุ่มนี้ก็จะทราบก่อนเป็นเดือนหรืออย่างต่ำ1อาทิตย์ แล้วก็ให้กลุ่มนั้นลงเสร็จแล้วนะครับ ลงทะเบียนเข้าร่วมเสร็จแล้วก็ ถ้าเต็มแล้วก็จบถ้าไม่เต็มก็จะรับกลุ่ม meeting ทั่วไป ก็เนื่องจากว่าเอ๊ะทำไมเที่ยวกับแอดมินมีค่าใช้จ่ายก็เนื่องจากว่านะครับเรารับจำนวนจำกัดนั่นเองแล้วผมก็ไม่ได้เปิดรับโฆษณาหรือรับอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็ในโฆษณาเพจหรือเรียวอะไรต่างๆก็ไม่ได้เปิดรับนะครับ ก็อาจจะมีบ้างบางอันบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยจะเป็น YouTube ซึ่งรายได้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายอดวิวเราไม่ได้เน้นยอดวิว เราเน้นความมันสนุกสนานเฮฮากิจกรรมต่างๆ มากมายในปี 2567 นะครับ ก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ที่พาเพื่อนสมาชิกออกไปเที่ยวแล้วแอดมินไปเนี่ยก็ไม่ได้แบบฟรีนะครับก็จะมีฟรีบ้าง บางท่านบางส่วนนะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเป็นอะไรกัน เราก็ไม่ได้ซีเรียสกัน หรือจะมีบางกลุ่มที่เป็นนายทุนเป็นพี่ๆที่น่ารักเราก็ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ท่านใหม่ก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ท่านเก่าที่ยังอยู่รักใคร่เหนียวแน่นกันอยู่ก็ยังมีมากมาย ส่วนท่านที่ไปแล้วอะไรแล้วก็ตามเหตุและปัจจัยนะครับ เรายังคงเป็นพื้นที่นะครับ ให้ทุกคนมาพบปะ สนุกสนานมาผ่อนคลายวางหัวโขนวางสิ่งต่างๆ ที่อยู่ที่บ้านที่ทำงานมาแล้วก็ไปเที่ยวร่วมกัน กิจกรรมเพื่อสังคมเราก็มีบ้างแต่หลักๆเลยก็คืออุดหนุนสนับสนุนกิจกรรมการค้าการขายของ ชาวบ้านนั่นเอง ส่วนที่เหลือนะครับก็ตามเหตุและปัจจัยอาจจะมีแบ่งปันกิจกรรมแจกของแจกอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับแอดมินจะไม่ได้เน้นไปกิจกรรมทางนั้น เพราะว่าแอดเคยทำมาเยอะมากๆในสมัยคลับปาเจโร่นะครับ ซึ่ง ก็หลายเหตุและปัจจัยทำให้เสียเพื่อนเสียอะไรไปเยอะแยะมากมายนะครับ การให้คนให้จะข่มคนไม่ให้เสมอก็คือตามนั้นนะครับเอาเป็นว่าท่านศรัทธาที่ไหนอยากให้ที่ไหนท่านให้ที่นั้นตรงนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับเราเอาง่ายๆก็คือก็คงจะเน้นเที่ยวเน้นกิจกรรมนะครับก็ขอขอบคุณคลิปดีๆนะครับสวยๆจากพี่เจนกำแพงเพชรด้วยครับแล้วคอยชมนะครับปี 2568 จะมีอะไรขึ้นมาใหม่ๆบ้างซึ่งก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับแอดมินก็อาจจะเติบโต ขึ้นตามสายงานไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่แน่ว่าจับพลัดจับผลูจะยังมีคลิปมีอะไรบ่อยๆเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ก็จะไม่ทิ้งแล้วก็จะพยายามนะครับนำเสนอคอนเทนต์ในมุมที่ตัวเองชอบในมุมที่เพื่อนๆชอบในมุม DIY บ้างมุมอะไรต่างๆบ้างมาแลกเปลี่ยนมาให้กันนะครับอาจจะไม่ได้เน้นคอนเทนต์จ๋าไม่ได้จี้ไม่อะไรเหมือนเดิมๆที่ผ่านมาเน้นยอดวิวยอดอะไรต่างๆแต่อันนี้ขอให้เน้นความสุขเน้นการแบ่งปันที่เราได้ไปเม้นบอกเส้นทางอัปเดตเส้นทางก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าแอดมินจับพลัดจับผลูได้กลับ ไปทำงานทางด้านบริหารหรือด้านอะไรต่างๆก็ต้องบอกตามตรงว่าคลิปอาจจะน้อยลงแต่ก็จะไม่ทิ้งนะครับเสาร์อาทิตย์คือเวลาที่เราพบกันหรือในวันหยุดอะไรต่างๆแล้วเจอกันนะครับ 2568 ขอให้ท่านได้ลาภที่ท่านสร้างเหตุไว้ดีแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่เจนนะครับที่ส่งคลิปดีๆมาให้เราแล้วก็เจอกันใหม่68ครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย